ตามรอยพระพุทธเจ้า สารคดีความยาว 12 ชั่วโมง กับการเดินทางอันยาวนาน เพื่อค้นหาความจริงอันยิ่งใหญ่ ที่เคยฝังตัวอยู่ใต้แผ่นดินของอินเดียมานานกว่า 700 ปี เรื่องราวของศาสดาเอกองค์หนึ่งของโลก ผู้มีปรัชญายึดหลักทางสายกลาง ตามรอยพระพุทธเจ้าจะพาผู้ชมย้อนเวลากลับไปในอดีต ครั้งสมัยก่อนพุทธกาลเพื่อเรียนรู้สภาพสังคมและความเชื่อในดินแดนชมพูทวีป ก่อนเกิดการเปลี่ยนแปลงทางความเชื่อครั้งใหญ่ ความรุ่งเรืองและมั่นคงอย่างถึงขีดสุดของศาสนาพุทธในสมัยพุทธกาล ความล่มสลายและสูญสิ้นไปจากแผ่นดินเกิดอย่างสิ้นเชิงในสมัยหลังพุทธกาล อะไรเป็นสาเหตุของความเสื่อมสลายในครั้งนั้น ความแตกต่างทางความเชื่อของศาสนาพุทธแต่ละนิกายเกิดขึ้นได้อย่างไร และทำไมชาวอินเดียจึงยังคงรักษาความเชื่อในศาสนาฮินดูเอาไว้ได้อย่างเหนียวแน่น ตามรอยพระพุทธเจ้า สารคดีที่จะเปิดเผยเรื่องราวอันยิ่งใหญ่ของพุทธศาสนาอย่างลึกถึงแก่น อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ เพื่อให้เป็นสารคดีเชิงประวัติศาสตร์ โบราณคดี และมนุษยวิทยาที่สมบูรณ์ที่สุดแห่งศตวรรษ
เราค้นคว้าข้อมูลจากเอกสารหนังสือ ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษจำนวนมาก เดินทางเข้าไปสำรวจพื้นที่ในอินเดียหลายครั้ง ใช้เวลาเตรียมการนานถึง 6 ปี เพื่อให้เป็นสารคดีที่เจาะลึกทางด้านข้อมูลที่สมบูรณ์ที่สุด
Similar to the Lumbini, which they found in Lumbini is similar.
จากการค้นคว้าข้อมูลทางด้านประวัติศาสนาพุทธอย่างละเอียด เราก็ได้พบว่าถ้าจะให้คนเข้าใจความเป็นมาของศาสนาพุทธอย่างถ่องแท้แล้ว แล้วก็ได้มองเห็นถึงความอัจฉริยะของพระพุทธเจ้า ก็จำเป็นที่จะต้องทำให้คนเข้าใจความเป็นมาเป็นไปของสังคมชมพูทวีปในยุคนั้นพอสมควร
วันรุ่งขึ้นเราเดินทางต่อไป จุดหมายก็คือเมืองคงคาทรี หรือกังโกตรี เมืองสุดท้ายบนเส้นทางสายนี้ที่อยู่ห่างออกไปหลายร้อยกิโลเมตร ดินแดนแถบรัฐอุตราจันทร์ส่วนใหญ่เป็นเทือกเขาที่สูงชันที่มีอาณาเขตติดต่อกับเทือกเขาหิมาลัยในทิเบต ในคืนนั้นเราตัดสินใจพักค้างคืนที่นั่น เพราะต่อจากนี้ไปถนนจะเริ่มไต่ขึ้นเขาสูงชัน ถ้าเดินตอนกลางคืนจะอันตรายเกินไป พวกเราวางแผนการทำงานที่จะเกิดขึ้นในอีก2 วันข้างหน้า ทีมงานประสานงานอินเดียแจ้งข่าวไม่ค่อยดีให้พวกเราทราบ มีฝนตกหนักบนยอดเขาที่เรากำลังจะไป อาจจะทำให้การเดินทางขึ้นเขาลำบาก และก็มีอันตรายมากขึ้น
Gangotri. Gangotri we trek.
ตามแผนนั้น เมื่อไปถึงเมืองคงคาทรี
Shirpasa first, it's 9 kilometers.
เราจะต้องเดิน เท้าขึ้นไปยอดเขา
This is quite okay.
ซึ่ง ห่างขึ้นไปอีก 19 กิโลเมตร
After that, 5 kilometers. We can go to Gomukh and come back.
พวกเราเริ่มวิตกว่าจะ เดินกันไหวหรือไม่
Then next day we just have to go to Gangotri
เพราะว่าความ สูงเกือบ 4,000 เมตร
and come back to
คนพื้นราบอย่างเราคงจะลำบากและก็อันตรายเกินไป เพราะอาจจะหายใจไม่ทัน เราใช้เวลาถึง 4 วันเพื่อเดินทางขึ้นต้นน้ำ แต่ใช้เวลาเพียง 4 ชั่วโมงเพื่อถ่ายทำบนนั้น คืนนั้นเรากลับลงมาพักที่อุดรกาสี ได้ทานอาหารอร่อยที่สุดมื้อแรกในรอบ2 อาทิตย์ โดยไม่มีสังหรณ์ใจแม้แต่นิดเดียวว่า คุณโอมประกาศ ผู้ประสานงานชาวอินเดีย คนที่ทำอาหารไทยให้เราทานในมื้อนั้น ต้องเสียชีวิตลง ด้วยอาการหัวใจวายเฉียบพลัน จากการตรากตรำกับพวกเราในคืนนั้นเอง
ในการถ่ายทำเรื่องราวของวัดถ้ำที่กฤษณคีรี นอกเมืองบอมเบย์นั้น ลักษมีได้พยายามติดต่อให้เจ้าหน้าที่ดูแลเขตโบราณสถาน พาเราเข้าไปในสถานที่ที่ไม่เปิดให้คนธรรมดาเข้า พวกเขาบอกว่าเป็นสุสานของพระสงฆ์ในสมัยโบราณ ที่มาจำพรรษาอยู่ที่วัดถ้ำบริเวณนี้ นานนับพันปีแล้ว เรื่องและภาพแบบนี้แหละที่สร้างความน่าสนใจให้กับเนื้อหาได้มากทีเดียว
See, it's built just like a stupa. Can you see it? Circular.
การทำสารคดีเชิงประวัติศาสตร์และโบราณคดีแบบนี้ ถ้าไม่มีเรื่องราวทางด้านมนุษยวิทยาเข้ามาประกอบด้วย อาจจะทำให้เนื้อหาสารคดีไม่สนุกเท่าที่ควร ดังนั้นการถ่ายภาพชีวิตและธรรมชาติ จึงถือเป็นงานหลักชิ้นสำคัญชิ้นหนึ่งทีเดียว โดยเฉพาะภาพชีวิตของผู้คนที่ผูกพันกับแม่น้ำคงคาและยมุนา
ด้วยความมุ่งหวังเพียงสิ่งเดียว นั่นก็คือเพื่อให้ชาวพุทธได้เข้าใจพุทธศาสนาในแนวทางที่ถูกต้อง และช่วยกันทำนุบำรุง มรดกอันทรงคุณค่าและดีงามสิ่งนี้ ให้อยู่คู่กับสังคมไทย สร้างความสงบร่มเย็นและสันติสุขให้กับประเทศชาติและชาวโลกตลอดไป